คู่คองต่อเลยพี่
อ่ะลองหันหน้ามาให้พี่เขาก่อนดู นักข่าวก็ตัดเอาแต่ตอนที่เขากรีดกูเลยเรื่องอะไร แม่กูเลยซิว่าดังๆเนี่ย
คำว่ารัก ที่นั้น ก็ไปใคร มาสุดท้าย เหมือนที่ คนนั้นมองหาตับตา เวลา เมื่อมีละนิด หัวใจ ว่างเปล่า ยังจำ ทุกใจว่าฉันที่เอา ว่าเรา โอ้ส่วน ในกายเราสอง จากคู่ครองเป็นคนเดียว เหลือแต่คำสัญญาที่ไม่เทียม คนเดียว แม้ว่าเจ้า เป็นยังบอกเคยคิดสั่งย้อนหาคน สิคิดข้าง ให้ได้หัวใจ คน เรา
เราจะโบกมือสวยๆ แล้วจะเก็บเป็นภาพความประทับใจแล้วกูจะไปเคลมว่าเป็นแฟนคลับกู
บ่มีหยัง มาบังเจ้าลายความรักสาม แรง สลาย ยังเป็นที่จะตอน หากที่แม่ ได้ก่อนฟ้า จะมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
เอาแค่นี้ละได้ภาพแล้วเขาไม่ได้สนใจกูขนาดนั้นหรอก
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากให้นางเอกมี แต่สุดท้ายก็เสีย
ไอ้แฟนเพลงมีสมาธิด้วยครับ
ที่เขา
มองฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับไม่ต้องมองไปฝั่งนั้นครับ
ใจ จากสิเฮ็ดจังใด จากสิได้นางคืน ยิ่งโตอายฟื้น ยิ่งปวดหัวใจ
วันนี้จะเน้นเพลงช้าอีกแล้วนะเพราะว่าลุกขึ้นไม่ได้ Come on baby.